ทีวีทีวี
ดูบ่าวดูตูนบ่าวดูตูนบ่าวดูตูนบ่าวน้องดูตูนบ่าว
ดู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 แฮปปี้ทีเฟนดูแฮปปี้ทีเฟนเฟน
มามามาทอมแอนเจลี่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 มามามาทอมแอนเจลี่ทอมแอนเจลี่มามามา มามาทอมแอนเจลี่
เฮ้ยเชี่ยมานาถอยด้วยอ่ะ
เนี่ยกระบองเพชรโคตรเท่
พี่กับผมเพชร
ไวรัสร้ายแรงเฮ้ย
อุ้ยไอ้เหี้ย
อะไรอะ
ใครเป็นโรค มันจะมีคนเป็นโควิดเว้ยแล้วก็จะไอเป็นสีม่วง
มันจะมีคนเป็น impostor
ใครเป็นโควิดสิบเก้า
โควิดสิบเก้าหลบในห้องเรียนนี่ ทางตันนะเนี่ย
เฮ้ยอย่ามาอยู่ใกล้กูอย่ามาอยู่ใกล้กูเฮ้ยอย่าปั่นปั่นแม่งโลนี่หว่า
แพ้สายฟุกด้วย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยว
หายฟุกหายฟุก
เอ้ยดันได้ด้วยดีกว่าเฮ้ยแจ๋วเลย สีม่วงๆงี้ ถ้าเกิดเป็นทีนี่คือน่ากลัวเลย
เฮ้ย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 อย่าแย่งที่กูฮัลโหล
เฮ้ยมึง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  มึงมึงมึงไอเบคอนเบคอนปะไม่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 
ไม่ไม่ใช่ไอ้เหี้ยกูตบแล้ว
อ้าย เฮ้ยหลอนหลอนหลอน
ไป
เหมือนทุกคนนะเฮียเอ้ยเห็นมาเลื่อนน้อยๆวิ่งมาสกายทาวเวอร์
ดีเฟนส์
เฮ้ยตึกสูง ยังไงไอ้ปุ่มปุ่มอะปุ่มทำอะไรได้ปุ่มทำอะไร
มา
ไอ้กดปุ่มไปกดปุ่มแล้วกดปุ่ม
ได้อะ
วินวินสตอม
เฮ้ย พานุ
เอา อนุวัต
พาพานุเลยเหรอ
เอกพานุ
ปุ่มปุ่มกดปุ่ม
กดปุ่ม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 
กดปุ่ม
ไอ้คน คนเอกพานุชัด
อันเดอร์ซ้อม
โอ้ยพายุสายฟ้า
โอ๊ย
โอ้
What the fuck
ตอนหน้าตากูเลยเมื่อกี้ไอ้เหี้ย ปลุกไปกลางหน้าตากูเลยอะ
ตาย
โคตรเกรียนไอ้เหี้ย
ไอ้ฟุก
มึงคือแบบแม่ง ต่อหน้าต่อตา signature จัดเลย
สายล่อฟ้าเหี้ย
เหี้ย
มึงรู้เปล่า
กูไม่ได้อยู่ข้างบนต่อเลยเฮีย
มึงรู้ มึงรู้เปล่าเมื่อกี้กูโดนผ่ารอบเละรอบเมื่อกี้ไหม หัวกูปิ้วไปมันยังผ่าหัวกูซ้ำอีกอะเมื่อกี้
ปุ่มกระเด็นเลย เอาแล้วไอ้ปั้นไปไหนแล้ววะ ตายหายแล้วเหรอ
กูโดนฟ้าโดนตายเออเฮียหัวปิวเลย ตอนแรกอะจะชวนพวกมึงอยู่ข้างบนเว้ยสักพักนึงฟ้ามันผ่าเลยเฮีย
ไอ้เวทไหน ไอ้เวท
ข้าคือเทพ
ทุกคนได้ยินเสียงไหมครับฝนตกครับ What the fuck
เกมกากอืมโอ้ยเฮ้ย เฮ้ย
อะไรอะได้อะไรอะ
เฮ้ย
เฮลิคอปเตอร์มาแล้ว
เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ไปไปไปเฮลิคอปเตอร์ไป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 
โอ้
มีเขาเพื่อสงสัย
โอ้ยมึงโดนไปพาสุติแล้วไอ้เหี้ยจักทีมึงอะ
บรรทัดปลอดภัยบรรทัดปลอดภัย
ไปด้วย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 
ไปด้วย บินไม่ขึ้นมาเหรอ
เป็นไง
ปลอดภัยครับพี่
น่าขับยังไงวะไอ้เหี้ย
ใช่เหรอ
เฮ้ย
เอื้อ
เอา
แย่แล้วไอ้เหี้ยเอ้า
อ้าว
จะออกไงอ่ะออกไม่ได้ไอ้สัตว์ มึงเราออกกันไม่
ไปไป go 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 ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ได้ถ้าเราออก
go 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 ไปไป
เอื้อ
แล้วมันขับยังไงอะมึง
ไปไป
โอ้ถ้าเราใช้โปรบินก็คือเราเราตายเลย
เราไม่ตาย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 เชื่อกูเราไม่ตาย
มึงเราขับยังไงอะมันขับยังไงอะ
เกมมัน มันมีการโปรอยู่
ขับไม่ได้ขับไม่ได้ กูก็ขับไม่ได้เหมือนกันเมื่อกี้แต่เมื่อกี้มึงพากูไปไหนไม่รู้อ่ะมิ้นไปไหนมิ้น
ได้ ไปได้ หนีดิเหี้ยล้อเหี้ย
อ้าว
น้ำท่วมไหมสัตว์น้ำท่วมไหม
ตาย
อืมขี่เรือขี่เรืออืมอ้ายเฮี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 ยอ่า
เหี้ย
ไม่นะไม่นะ
ไอ้เหี้ยขึ้นไม่ได้อ้ายขึ้นไม่ได้เดี๋ยว
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไอ้ทางนั้นไอ้ตรงจรวดอ่ะกูแบบกูถึง
รอด้วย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 อย่าเพิ่งกดอย่าเพิ่งกดรอด้วย
อย่านั่งหน้าอย่านั่งหน้าอย่านั่งหน้าโอเคได้นั่งหลังเฉยโอเคไม่เป็นไรนั่งหลังก็ได้
ไปไป เฮ้ยนี่ไงที่นั่งหน้ากดปุ่มไหนนะกดปุ่มไหนนะกดแล้วนะ
อย่าเพิ่งไอ้เหี้ยยังไม่ได้นั่งเลยไอ้ไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ตายแน่ตายแน่มีตายแน่เดี๋ยวข้างล่างเนี่ยข้างล่างว่างอยู่ทุกคน
ล่างไหนอ่ะ
ข้างหน้าข้างหน้าข้างบนสุดเลย ว่างอยู่หนึ่งที่ตรงข้างกู
เอ้า
โกกูโกกูโกกูโก
ขึ้นมาแล้วโควิดอ่ะ
มึงมีคนโควิดอยู่ข้างในเนี้ย
ฮะ
เออเฮียฮีโร่เร็วเร็วกดปุ่มกดปุ่มกดปุ่มให้มันออกไปข้างนอก
ชิบหายแล้ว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 
คนจะเป็นฮีโร่คนจะเป็นฮีโร่
อาชิวแม่มึงอะอาชิวแม่
เวลาฮีโร่โอ้โหตาย
โอ้โหไอ้เหี้ย
มึงอาชิวแม่มึงอะอาชิวแม่มึงอะ ไปอุตาอุตาอุตา
เพิ่งเห็นเนาะ
เพิ่งเห็น
ตาย
ลองที่มึงลองที่มึงอุตะกูแย่งทีมนะเพื่อน
ฮะ
มีอะไรยังที่
อืม อย่าบ้าพี่อย่าบ้ากูมาก่อนกูมาก่อนอย่าบ้าอย่าอย่ากูมาก่อนกูมาก่อนอีกระเทยแก่ออกไป
ไอ้เหี้ยแย่งดีกูไปไกลเลย
อีกระเทยแก่ ไป อีกระเทยแก่
แต่ดินไหวโอ้ ลงลงลงล่างเลยพี่ลงล่างเลยพี่พี่โรงเรียนโรงเรียน
เอาออกไอ้เหี้ยอีกระเทยแก่อยากอยู่มึงอยู่ไปเลยนะไอ้สัส
โอเค
กูไปแล้ว
โอ้กูลงสี่ลงสี่เหี้ยลงสี่โอ้ยกระโดดออกหน้าต่างโอ้ยโอ้ย ตายตายกูกู
ไปแล้วไปแล้วไม่
โอ้ยกระเทยแก่มา
ออกข้างนอกออกข้างนอก
ไม่นะ
แล้ว เลือดแต่ละคนไอ้เหี้ย
ไม่ไปไหนกันนะไม่ไปแล้ว
อยู่หน้าเนี่ยเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเอาทำไมกันจังวะ
เฮ้ยเหมือนไอ้นี่เลยลูกยออ่ะไอ้เหี้ยที่แบบแถวแถวบ้านไม่ชอบปลูกอะ
เด้งดึงเด้งดึงเด้งดึง
ลูกยอ
แอะไอ้เหี้ยกูตาย
เอ้า
ศพฟุกยังเด้งอยู่เลย
หึ
อ่านดูดิ
นี่ไง
อุ้ย
มีนมีน
เฮ้ยเรนโบว์อะไรอะ เฮ้ยเล่นยังไงเล่นยังไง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 ขอดูหน่อยเล่น
นี่ไงชื่อ
กูไม่วับ
ยังไงเล่นยังไง
กูไม่วับ
ชิงช้าสวรรค์ชิงช้าสวรรค์
ฮะ
ชิงช้าสวรรค์
ไม่วับ
อ่ากูขึ้นชิงช้าสวรรค์เลยโอ้ขึ้นไม่ทันวะอันนี้แล้วกัน
เฮ้ยรอสีม่วงไอ้กุ๊กรอสีม่วงไอ้
แต่กูอยู่ ข้างล่าง
สีม่วงเหรอสีม่วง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 คือได้ได้สีม่วงม่วงม่วง
กุ๊กลงมาก่อนรอมา มีสีม่วงลงมารอก่อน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 
โอ้โหไกลเลยมิน
มึงเชื่อกูรอ
จีได้เคสีม่วงอ่ะ
สีม่วงมันจะมีนั่นไงมันจะมีโบนัสพิเศษ
เหรอ
โบนัสหมดแล้ว
อืม
โอเคแต่กูไม่รู้แต่กูจะเอาสีม่วงอยู่ดี อันไหนอะม่วงแบบไหนอะ มัน
ม่วงอันที่สองอ่ะ
อันแบบม่วงม่วงแบบอันนั้นอะม่วงแบบชมพูนิดนึงอะ
น้ำท่วมน้ำท่วมน้ำท่วม
ไอ้เหี้ยขึ้นที่สูง
ไอ้นั่นไง ชิงช้าชิงช้ารอรอชิงช้า
เออไม่ทันไม่ทันแน่ไม่ได้แดกไปละ
แล้วก็ขึ้น
ไม่ขึ้นดีกว่ายังเดี๋ยวรอก่อน กูจะรอน้ำมาแล้วขึ้น
ไหนอะโบนัสนะ
ชิงช้าถล่มไอ้เหี้ยตายกันยกคำยกคัน โมนาดอกมันไม่มีหรอกแค่ไอ้มีไม่อยากขึ้นสีม่วงเฉย
ไม่ใช่แค่ถ้าขึ้นสีม่วงมันไอ้นี่มันจะประกาศพอดีว่ามันคืออะไร
ๆอ๋อ
อะไรนะ
แล้วก็ลงมาไม่ได้อีกเลย
โอ้ย
<laughs> นี่ไงไอ้เหี้ย
<laughs> ชิงช้าสวรรค์ถล่มแอะ
ไม่ทันปะวะทันปะวะไอ้เหี้ยทันปะวะ ทันวะ ทันเดอร์คือ
โอ้
เฮ้ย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 
ยตึก ตายตายตายอุ้ยลงลงลงไม่ตายตายอืออ่ะ
เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย เลือดลดเลือดลดเลือดลดแอะตายเฮีย โหเด้งเด้งเด้งกันเป็นอันนี้เลยเฮียเอออะไรโก้
อุ๊ยเหี้ย
เลโก้เลโก้
ว่าแล้วไอ้เหี้ยตะเกียบที่ไป
คุยเอ้ย
โอ้โห
โอ้โห What the fuck No survivor
ตึกแม่งเปิดอันติไอ้เหี้ย กระโดดลงน้ำ
ตึก ตึกแม่งโดดลงน้ำเองเลย
ไม่ต้องรอด
อุ้ยดันเฮ้ย
ปาร์ตี้พาเรส
ปาร์ตี้
เฮ้ยเนี่ยมีนมาหมุนมาหมุน
น่าใช่เหรอ
อยากเล่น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 ไปไปไป
มาหมุนมาหมุนมาแล้ว
ไปเล่นไหนเล่นไหนเล่นไหนได้บ้างมีเพลงด้วยเพลงมีเพลงด้วยเล่นไหนอันไหนดีอันไหนดีอันไหนดีอันไหนเจ๋งอันไหนเจ๋งเล่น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  เฮ้ยกูอยากเล่นอันนี้กูอยากเล่นอันนี้อยากเล่นเครื่องดีด เอาเล่นยังไงอะ เล่นยังไงเนี่ย
นั่งนั่ง อุ้ย
เอ้าไม่ขึ้นนะเอ้า ไปเล่นเรือดีกว่าเอ้ยได้ม้าหมุน สาวๆชอบม้าหมุน
ฟรุตสลัด
กูจะนั่งหน้ามึง นี่ ม้ากูเร็วกว่า เราจะไม่แตกตื่นเราจะไม่แตกตื่นม้าหมุนคือชีวิตจิตใจเชื่อกู ม้าหมุนคือชีวิตจิตใจ
กูจะอยู่อย่างเงี้ยจนจบกูจะไปต้มไข่
ใช่จะอยู่ตรงนี้ <laughs> จบ
กูจะไปต้มไข่
กับเพลงสุดมัน อ่ะเดี๋ยวกู first person ด้วยอ่ะ
ไอ้เหี้ยแม่งกระเด็นกระเด็นหมดเลยแบบ ตายห่าหมดยกตี้
เฮ้ยอะไรอะอะไรมันอะไรมันปิวบังค่าอะไรวะ
โอ้ยเหี้ยกูฝ่ายกับม้าหมุนนี่โคตรสนุกอ่ะ
เพลงโคตรมัน ตื้อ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  เหี้ยคนหนึ่งก็อันนี้เหมือนกันไอ้เหี้ย มีความคิด ไอ้มิน
โอ้โห เหี้ยมากระโดด
ไอ้มิน
ฮะ
ดู
อะไรอ่ะ
ดูดิ
เดี๋ยวดูนะดูนะเดี๋ยวปะ
เฮ้ยมึงต้องดูตอนนี้
อะไร
เฮ้ยเหี้ยรอดเหรอ
ม้าหมุนแม่ง
คืออะไรอ่ะกู
มึงไม่ดูเมื่อกี้อ่ะโอ้ยอดเลย
เพิ่งมาไอ้เหี้ยอะไรอะมากูจมเหรอ
มาหมุนเปิดอันตี
น้องมันเดินดี